รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปอาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ
เชื่อว่าสัตว์จำพวกลิงเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ที่คนไทยอย่างเราคุ้นชินกันดีอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าลิงตามบ้านเรามันมีอยู่เยอะแยะเกลื่อนกลาดอะเนาะมีทั้งในแบบสายน่ารักมีทั้งในแบบสายที่น่าถีบ <laughs> แต่สำหรับในสาระนอกห้องเรียนกับวิชาเกินสัตว์โลกวันนี้เนี่ยนะครับพี่ยังไม่ได้มานำเสนอลิงแถวบ้านเรานะแต่จะมานำเสนอลิงที่อยู่แบบโอ้โห โอ้โห โอ้โห คือแก๊งลิงแปลกนั่นเองนะครับและสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยมีตัวไหนแปลกเข้ารอบกันบ้างตามมาดูกันเลยนะครับกูว่ามึงเซ็นเซอร์บ้างก็ได้นะกูดูแล้วเสียวเกี้ยวยังไงไม่รู้สาระนอกห้องเรียนแบบวิชาเกินสัตว์โลก สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยนะครับพี่จะไม่มีการจัดหมวดหมู่ลิงโลกใหม่ลิงโลกเก่าหรือว่าลิงหมักแขกหรือว่าลิงอะไรก็ช่างเถอะพี่จะไม่มีการจัดหมวดหมู่ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ใน อี พี นี้เนี่ยจะเน้นกับหน้าตาของลิงอย่างเดียวเลยนะว่าตัวไหนมีความแปลกตัวไหนมี feature ที่ unique และตัวไหนมันมีความที่แบบว่าเอออืมอย่างที่เห็นนั่นแหละ <laughs> เอาเป็นว่าพี่จะคัดมาละเออคัดมาประมาณเก้าสายพันธุ์นะครับเรามาดูกันเลยนะว่ามันมีลิงสายพันธุ์อะไรกันบ้างเริ่มจากพี่คัดจมูกเมื่อกี้เลยนะครับลิงจมูกโตตัวนี้นั้นมีชื่อว่า Proboscis Monkey นะครับหรือว่าลิงจมูกยาวนั่นเองโดยสาเหตุที่ลิงสายพันธุ์นี้เข้ามาอยู่ในโผนั่นก็เป็นเพราะว่าอย่างที่พวกเราเห็นกันนั่นแหละนะครับจมูกของพวกมันเนี่ยมีความ unique เอามากๆเลยโดยเฉพาะในลิงตัวผู้เนี่ยนะยาวลงมาอย่างกับงวง <laughs> โดยพี่ลิงจมูกยาวเนี่ยนะครับเป็นลิงที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ไม่ไกลไม่ไกลบ้านเรานะอยู่ Southeast Asia นี่เองนะครับในแถบประเทศบรูไนประเทศมาเลประเทศฟิลิปปินส์อะไรพวกนี้ก็สามารถเจอลิงสายพันธุ์นี้ได้นะแล้วด้วยความที่ตัวผู้เนี่ยเป็นลิงที่มีสองงวงนะครับงวงล่างงวงบนเนี่ยก็เอาอันดับเก้าไปเลยให้ตายเถอะอันดับที่แปดลิง Golden Snubnose หรือว่าลิงจมูกเชิดสีทองนั่นเองนะครับโอ้โหสายพันธุ์เมื่อกี้พกดังมาเยอะสายพันธุ์นี้ดังมาถ่ายไปไหนหมดวะลิงจมูกเชิดหรือว่าค่างจมูกเชิดสีทองเนี่ยนะครับพวกมันเป็นลิงที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตภูเขาสูงทางตอนใต้ของจีนนะครับซึ่งในแถบนั้นเนี่ยอุณหภูมิมักจะหนาวเย็นฝุดๆไปเลยนะนักวิทยาศาสตร์ก็เลยสันนิษฐานกันว่าที่ลิงสายพันธุ์นี้มันวิวัฒนาการให้ตัวเองไม่มีดั้งจมูกนั่นก็เป็นเพราะว่าเพื่อการป้องกันการถูกน้ำแข็งกัดดั้งจมูกนั่นเองนะครับกูเลยตัดปัญหาทิ้งกูไม่มีจมูกแม่งไปเลย <laughs> มีแต่รูจมูกเนี่ยดูดิเกิดมาเป็นวัยละอ่อนก็ไม่มีดั้งแล้วนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะดั้งหักยังไงพี่เยก็ว่าลิงสายพันธุ์นี้เป็นลิงที่น่ารักอยู่นะครับดูเนี่ยมันปุ้งปุ้ยแล้วก็เออเออเออโอเคเอาอันดับแปดไปเลยช่วยหยุดซูมไข่ลิงสักทีได้ไหมลิงสวยแปลกตัวที่เจ็ดนั่นก็คือ Red Chains Do นะครับหรือว่าค่างห้าสีนั่นเองพี่ลิงหรือว่าค่างสายพันธุ์นี้เนี่ยนะพวกมันก็เป็นลิงแถวแถบเพื่อนบ้านเรานี่เองนะครับเจอแถวลาวแถวเวียดนามแถวเขมรเนี่ยเขาว่ากันว่าบ้านเราก็มีแอบเจอกันบ้างนะเพราะมันติดชายแดนบ้านเราอะเนาะโดยความน่ารักของพี่ค่างห้าสีก็ดูตามหน้าตาของพวกมันเลยนะครับเออมีอยู่ห้าสีอยู่ละมั้ง <laughs> ไม่รู้นับยังไงแต่หน้าตาบองแบ้วอันเป็นเอกลักษณ์ของค่างห้าสีเนี่ยนะครับมีทั้งในตัวผู้และตัวเมียเลยนะแต่ส่วนใหญ่แล้วตัวผู้จะขนสวยกว่าก็ตามภาษาลิงนั่นแหละและด้วยความสวยงามบวกกับหน้าตาที่ยูนิคของพวกมันเนี่ยนะครับค่างห้าสีเนี่ยถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่ถูกล่าจนเกือบเหี้ยนแล้วนะปัจจุบันนี้ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับก็ step เดิมๆแถวบ้านเราเนี่ยแหละยิงแม่มันไปแดกแล้วก็เอาลูกมันส่งขายเป็นสัตว์เลี้ยงในประเทศไทยเคยมีจัดแสดงค่างสายพันธุ์นี้ด้วยหน้าที่สวนสัตว์ดุสิตนะแต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้ยังอยู่อยู่ไหมนะคู่นั้นน่ะมาต่อสายพันธุ์อันดับที่หกกันเลยนะครับอันดับที่หกนั้นก็คือ Gee's Golden Langur นะครับหรือว่าค่างทองแห่งชมพูทวีปโอ้โหนั่นมันหงอคงนี่หว่าแต่ทำไมภาคนี้อวตารมาหน้าดำเงี้ยเพื่อนลิงสายพันธุ์นี้ถือว่าเป็นลิงศักดิ์สิทธิ์ของชาวเทือกเขาหิมาลายันเลยนะครับเออเป็นลิงที่มีถิ่นกำเนิดอยู่แถวเทือกๆนั้นแหละแถวอินเดียรัฐอัสสัมนะครับก็มีตำนานกล่าวขานถึงลิงสายพันธุ์นี้อยู่มากมายแหละแต่ส่วนใหญ่ก็เป็น light novel ของคนสมัยก่อนที่เขาจินตนาการสำคัญกว่าความรู้อะนะและก็ตามเคยนะครับไพรเมทสายพันธุ์นี้ใกล้สูญพันธุ์อีกละไม่รู้เป็นหาอะไรขนาดกูศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ย <laughs> และในชื่อ common name ของลิงสายพันธุ์นี้ที่เรียกกันว่า Gee's Golden Langur นั่นก็เป็นเพราะว่านักธรรมชาติวิทยาที่ค้นพบและทำข้อมูลลิงสายพันธุ์นี้คนแรกนั้นเขามีชื่อว่า Edward Pritchard Gee นะครับอ่าเรียบร้อยนามสกุลกูก็เลยศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยเลยทีนี้ Gee โดยในลิงสายพันธุ์นี้เนี่ยนะครับตัวผู้เนี่ยนะพวกมันจะมีสีทองเข้มอลามชามอย่างที่เห็นนี่แหละแล้วก็หน้าดำๆเนี่ยนะครับส่วนตัวเมียเนี่ยนะพวกมันจะมีสีที่อ่อนกว่านะครับแต่ก็หน้าดำเหมือนกันนั่นแหละลิงแปลกตัวที่ห้าตัวนี้นี่กระบังสูงหน่อยนะครับสายพันธุ์นี้หลายคนอาจจะไม่รู้จักกันนะ The Brazos Monkey นะครับหรือว่าลิง The Brazos นะเออตัวนี้มันไม่มีชื่อไทยนะครับเพราะลิงสายพันธุ์นี้เป็นลิงที่มีถิ่นกำเนิดอยู่แอฟริกาทางตอนกลางนู่นนี่ดูทรงผมดูไฮไลท์หนวดเคราพี่แกซะก่อน unique สุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะโดยอีชื่อแปลกๆที่เรียกกันว่า De Brazza's Monkey เนี่ยมันก็เป็นชื่อที่มาจากคนที่ค้นพบพวกมันคนแรกนั่นแหละนะครับเป็นนักชีววิทยาชาวอิตาเลียนคนหนึ่งแหละชื่อมันก็เลยออกแนวแปลกๆหน่อยนะก็ถือเป็นลิงสายพันธุ์ที่อยู่ในแก๊งของลิงโลกเก่านะครับก็มีขนาดกลางๆแหละตัวผู้เขาว่ากันว่าตัวโตเนี่ยเจ็ดกิโลนะประมาณนั้นเองแล้วก็เป็นลิงสายพันธุ์ที่มีถิ่นกำเนิดมีแหล่งกระจายพันธุ์อยู่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับอยู่ไปตั้งแต่ตำป่าไผ่ตำหนองน้ำจนถึงถึงภูเขาสูงนู่นอ่ะน้องลิง
Okay.
De Brazza's Monkey นี่ก็ถือว่าเป็นลิงอีกชนิดหนึ่งนะครับที่พี่เยาว่าหน้าตาของพวกมันนี่ออกไปในทางน่ารักนะอืมโอ้กูเพิ่งชมว่าน่ารักหยกหยกชูนิ้วให้กูซะละในวัยละอ่อนตัวน้อยๆเนี่ยสีสันของพวกมันก็จะเหมือนลิงมาแขกแถวบ้านเรานี่แหละแต่พอโตขึ้นอายุประมาณ ส องถึงสาม ปีเนี่ยพวกมันก็จะค่อยๆเริ่มเปลี่ยนสีขนเริ่มมีทรงผมกับหนวดเคราเหมือนกับพ่อแม่มันนะครับซึ่งลิงสายพันธุ์นี้ก็เช่นเคยนะทั้งตัวผู้ตัวเมียมีเซตแบบนี้เหมือนกันหมดเลยมีกระบังสูงสีน้ำตาลแล้วก็มีเขาสีขาว
Okay.
ลิงแปลกอันดับที่สี่นะครับสายนี้จะเป็นสายโกลนนะ <laughs> เมื่อกี้ทรงผมดีเลยแต่ทำไมตัวนี้มันโกลนวะเนี่ยบออุคาลีนั่นเองนะครับหรือว่าลิงหัวล้านตามชื่อเลยเพราะผมพี่แกมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะครับก็เลยถูกเรียกกันว่าลิงหัวล้านนะนะคือมันเป็นแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียก็จะหัวล้านแล้วก็แดงเถิกเหมือนกันหมดเลยนะยกเว้นวัยเด็กนะครับซึ่งกระบังก็ยังจะไม่สูงเท่าตัวพ่อตัวแม่มันนะแต่พอโตขึ้นมาฮอร์โมนเริ่มพุ่งพล่านเท่านั้นแหละ <laughs> ขึ้นไปบนหัวเลยน้องลิงสายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นลิงที่อยู่ในแถบทวีปโลกใหม่แล้วนะครับเป็นลิงที่อยู่ในแถบอเมริกาใต้นะอืมใกล้สูญพันธุ์แล้วเหมือนกันสายพันธุ์นี้เพราะว่าถูกล่าและก็ถูกทำลายที่อยู่อาศัยน่ะและพวกนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่สปีชีส์เดียวนะมันมี subspecies ด้วยละมีสปีชีส์ที่มีขนสีขาวด้วยนะครับแต่ก็หัวแดงเถือกเหมือนกันนั่นแหละโธ่โกลน family กูอันดับที่สามน้องลิง Emperor แทมมาลีน นะครับเฮ้ยนั่นมันตัวนาคกูไม่ใช่นาคกูอยู่บนต้นไม้เนี่ยโอ้แต่ทำไมน้องน่ารักจังเลยอะน่ารักสิครับขึ้นชื่อว่าเป็นลิงแจ๋วแสนรู้สายแทมมาลีนแล้วแล้วก็นะโอ้มันมีหลายแทมมาลีนเลยเนาะอ่าก็แน่นอนแล้วนะครับเจ้าลิงสายพันธุ์นี้ก็เป็นลิงแห่งอเมริกาใต้เหมือนกันพบเจอในธรรมชาติก็แถวประเทศบราซิลแถวประเทศเปรูแถวประเทศโบลิเวียอะไรประมาณเนี้ยนะซึ่งลิงสายพันธุ์นี้ที่ติดอยู่ในโผนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกมันเป็นลิงที่มีหนวดสวยงามแบบผู้พันชไนเดอร์ เค เอฟ ซี นะครับแต่เป็นหนวดแนวนอนนะ <laughs> ทั้งตัวผู้ตัวเมียของลิงสายพันธุ์นี้นะครับจะเป็นลิงที่มีหนวดสีขาวยาวออกมาแบบนี้เหมือนกันทุกตัวเลย
ยกเว้นเบบี๋อะนะครับ
ถือว่าเป็นกลุ่มลิงขนาดเล็กที่พบเจออยู่ในตามป่าประเภทป่าอเมซอนบราซิลอะไรประมาณนี้นะอืมเป็นลิงที่ออกแนวน่ารักนะครับเป็นลิงสายที่มันมีคนอยากเลี้ยงเยอะมากเลยนะสายพันธุ์นี้เนี่ยเพราะว่ามันถือว่าเป็น pocket pet เลยนะครับอืมน้ำหนักตัวนี่ห้าร้อยกรัมเองมั้ง <laughs> โอ้ยตัวไม่ถึงกิโลเนี่ยพกพาไปไหนก็สะดวก ลิงแปลกอันดับที่สองแล้วนะครับนี่เลยรอยยิ้มกินใจลิงเจลาดานั่นเองโอ้โหหรือว่าเจลาดาบาบูนนั่นเองนะครับถึงจะมีชื่อบาบูนแต่พี่แกก็แยกเป็นสายของตัวเองมาแล้วนะไม่ใช่บาบูนแล้วล่ะโดยในสายพันธุ์นี้ได้ต้องบอกว่าหล่อเหลาเลยนะครับโดยเฉพาะในตัวผู้เนี่ยโอ้โหตัวยางโคร่งยางใหญ่อือหือแล้วก็ไม่ได้แดงแต่คอกับอกนะอย่างอื่นก็แดง
Okay.
และด้วยความเซ็กซี่ของกล้ามอกแดงๆของลิงสายพันธุ์นี้ก็ทำให้พวกมันติดอยู่ในโผพี่เยียนะครับอย่าโฟกัสผิดจุดนะเฮ้ยซูมซะเสียวเลยพี่พี่ลิงเจลาด้าตัวหน้าอกสวยตัวนี้เนี่ยนะครับมันคือตัวผู้นะอ่าตัวเมียเนี่ยจะแฟบๆแบบนี้แหละแต่ตัวผู้เนี่ยจะเต่งตึงนะยิ่งในช่วงฤดูผสมพันธุ์เนี่ยนะตัวผู้ของสายพันธุ์นี้เนี่ยจะ top form สุดๆเลยนะครับทั้งขนนี่โอ้โหมันอะไรมันลักกักขนาดนั้นวะคือประมาณว่าพี่แกก็ดูดีในหมู่ลิงแหละอืม ลิงเจลาด้านั้นเป็นลิงที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศเอธิโอเปียนะครับอยู่บนที่ราบสูงบนภูเขานู่นโดยความสูงที่พบพี่แกนั้นก็จะประมาณตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย เมตรไปจนถึง สี่พัน เมตรเลยนะครับถือว่าเป็นลิงดอยอย่างแท้ทรูเลยและถึงแม้ว่าจะเห็นพี่แกเขี้ยวยาวแบบนี้นะแต่อาหารจริงๆแล้วที่พี่แกกินกันเป็นประจำเนี่ยก็คือหญ้าเท่านั้นเองนะครับมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารหลักของลิงสายพันธุ์นี้คือหญ้านะครับโอ้ให้ตายเถอะนี่แดกแค่หญ้าพี่ยังล่ำซำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเอาอันดับสองไปเลยและเราก็มาถึงอันดับสุดท้ายอันดับหนึ่งของลิงที่หน้าตาหล่อเหลาที่สุดในโลกกันแล้วนะครับและลิงตัวนั้นก็คือลิงแมนดริลนั่นเองนะครับโอ้โหมึงจะยิงใส่คนดูตั้งแต่ต้นเลยเหรอวะฮ่าฮ่าลิงหน้ามีสีตัวนี้แหละนะครับมันโด่งดังตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนแล้วนะเคยดูการ์ตูนไลออนคิงกันไหมอีลิงผู้เฒ่าตัวที่มันชูพี่ซิมบ้านั่นน่ะบนหน้าผานั่นแหละคือลิงแมนดริลนะครับไอตัวนี้ก็เป็นลิงฝั่งแอฟริกาเหมือนกันนะครับพวกมันจะเป็นลิงที่อยู่ในแถบของตะวันตกทางตอนกลางๆของแอฟริกานะในตัวผู้ตัวโตเต็มวัยของลิงสายพันธุ์นี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นลิงที่ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับเพราะว่าน้ำหนักแม็กซิมัมของพวกมันที่เขาเคยวัดกันเนี่ยมากกว่า สี่สิบ กิโลเลยนะครับถือว่าเป็นลิงอีกสายพันธุ์ที่ตัวใหญ่ทรงพลังเลยนะครับแล้วก็โอ้โหเขี้ยวยาวฝุดๆไปเลยนะโดยเอกลักษณ์ของลิงสายพันธุ์นี้ในตัวผู้เนี่ยนะครับเมื่อถึงวัยโตเต็มวัยแล้วเนี่ยหน้าของพวกมันก็จะออกสีนะโดยเฉพาะตรงจมูกนะครับก็จะเป็นสีแดงๆตรงนั้นแหละเห็นไหมอ่าแล้วก็ตรงข้างๆจมูกเนี่ยก็จะออกเป็นแนวสีขาวไปจนถึงสีเทาไปเลยนะครับและพี่แกก็ไม่ได้ออกสีแค่หน้านะพี่แกออกสีตรงตูดด้วยดูขนตูดพี่แกดิครับโอ้โหเซ็กซี่สุดๆไปเลยอ่ะคิดได้ยังไงเนี่ยตูดสีรุ้งแถมมะเขือยังสีม่วงอีกส่วนลิงตัวเมียของสายพันธุ์นี้ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละนะครับโอ้โหยังกับคนใช้ <laughs> ไม่มีอะไรโดดเด่นเลยอะแต่เห็นพี่แกเป็นลิงที่หล่อเหลาเท่เอาการแบบนี้แล้วเนี่ยก็ยังเสี่ยงติดอยู่ในบัญชีใกล้สูญพันธุ์อยู่ดีอะนะโอ้โหเพราะคนแถวนั้นเขาทำลายที่อยู่อาศัยมันแล้วก็ล่าเอาเนื้อพวกมันมากินนะครับให้ตายเถอะตูดสีรุ้งกูมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เป็นไงกันล่ะลิงเก้าอันดับที่พี่เยียนำมาเสนอให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ยมีสายพันธุ์ไหนถูกใจใครๆบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าลิงเก้าอันดับที่พี่เยียมาจัดในโผของพี่เยียเนี่ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่เยียล้วนๆนะครับสำหรับใครที่เห็นว่ามีลิงที่แปลกกว่านี้หรือว่าชอบสายพันธุ์อื่นมากกว่านี้ก็ตามนั้นเลยนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันไว้พูดคุยกันนะโอเคสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รายการวิชาเกินจาดง่าวของพี่เยด้วยนะครับสำหรับวิชาเกินสัตว์โลก อี พี หน้าทำเกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรแล้วอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับมึงเลิกซูมไข่ลิงสักทีดิ